น้องๆทีมหมูป่า เอฟ ซี ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขณะนี้ครับ ก็ ก็ได้ติดตามข่าวแล้วก็อยาก เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีมหมูป่า เอฟ ซี ทุกคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงรวมถึง พี่ ทีมช่วยเหลือทุกท่านแล้วก็ทุกคนที่ที่ที่พยายามช่วยเหลือ น้องๆนักเตะทีมหมูป่า เอฟ ซี อยู่ทุกคนนี้ครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สุดท้ายนี้ก็หวังว่า น้องๆทีมหมูป่า เอฟ ซี ทุกคนจะกลับออกมา จากถ้ำหลวงอย่างปลอดภัยทุกคนรวมถึง พี่ๆทีมช่วยเหลือทุกคนที่ที่พยายามช่วยเหลือน้องๆทีมหมูป่า เอฟ ซี อยู่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับ ขอให้น้องๆทีมหมูป่านะครับ สู้ๆนะครับ ทุกหน่วยงานกำลังช่วยเหลือน้องๆ ให้ออกมาจากถ้ำให้ได้นะครับ ก็ ขอเป็นหนึ่งแรงใจให้น้องๆ กลับมาตามหาความฝันในเส้นทางลูกหนังให้ได้นะครับ ทุกคน และคนไทยเป็นกำลังใจให้น้องๆอยู่นะครับ กลับมาให้ได้นะครับ